สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ ลุงตุ้ยจะพาทำ ที่รอง ที่รองขา โต๊ะทำงานนะ เพื่อนๆ ขวดเนี่ย มันจะต้องทิ้งละมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะเราใช้น้ำไปละแต่ลุงตุ้ยจะมาดัดแปลงทำ เป็นขาโต๊ะ ใส่ที่ขาโต๊ะแล้วก็กันมดขึ้น น้องเคยเจอ เหตุการณ์แบบว่า ชอบนั่งทานกาแฟ ทานขนมอะไรบนโต๊ะทำงานไหม หลังจากที่เราทานแล้วอ่ะ บางทีเราลืม เผลอตั้งไว้แป๊บหนึ่งมดมันจะมา มาขึ้นมาเดินมา มา ไต่ตอมให้เรารำคาญเนาะ <laughs> บางทีมันก็กัดเราอีกต่างหาก ขวดเนี้ย ขวดน้ำที่เหลือใช้เนี่ยตัดแต่จริงๆแล้วลุงตุ้ยจะต้องการให้พื้นมันแคบที่สุดก็คือเอาตรงฝาเนี่ยเอาไว้ข้างล่างใช่ไหม เอาฝาเนี่ยไว้ข้างล่าง อ่าเป็นขาแบบนี้แล้วลุงตุ้ยก็จะตัดออกมาทรงแบบนี้ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะใส่เข้าไปในขาโต๊ะ แล้วเราก็ เอา น้ำยาไล่มดเนี่ย ทารอบๆเอานิ้วเนี่ยทารอบๆให้มันเกาะให้ติดให้ทั่วทาข้างในนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาขาโต๊ะเนี่ยมาวางเข้าไป มันก็จะ กันมดได้นะครับแล้วพื้นก็จะทำความสะอาดง่ายเพราะว่า ตรงขามันตรงนี้มันมันแคบ ตรงนี้มันแคบมันจะทำให้พื้นที่ปัดเก็บกวาด ขยะอะไรต่ออะไรง่ายๆแต่ถ้าเราเอาทางทางตรงข้างล่างนี้ก็ได้แต่ว่าพื้นมันจะใหญ่ พอพื้นมันใหญ่ มันก็จะ ปัดกวาดลำบากบางทีมันกินเนื้อที่อ่ะเพื่อนๆแต่แล้วแต่นะแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ตัวส่วนหัวหรือส่วน ปลายตรงตูดก็ได้นะก็แต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้วิธีนี้ คือมันจะดูแข็งแรงเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกแข็งโดยที่ฝามันเนี่ย นะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองลองทำกันเลยนะเดี๋ยวลุงตุ้ยจะตัดลองดูนะครับ อ่า หลังจากที่เราตัดตรงนี้ออกมาแล้ว เราก็แต่งให้มันแบบ ให้มันสวยงามให้มันพอดี มันจะมีขอบของมันมันก็ดีอย่างนะเพื่อนๆอ่ามันจะมีขอบ มันจะมีขอบเนี่ยเป็นเส้น <laughs> เป็นเส้นอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ตัดตามขอบแบบนี้นะ มันก็จะดู ดูสวยงาม นะเพื่อนๆเราก็ลองมาลองทำกัน นะครับ เพื่อนตัดอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนก็เอากรรไกรเนี่ยค่อยๆเนี่ยกรรไกรจะง่ายกว่านะ เนี่ยกรรไกรเก็บไปตามขอบมันเนี่ย เนี่ยนะเพื่อน เนี่ย มันก็จะออกมาแบบ ใกล้เคียงแบบเนี้ยมันจะเท่าๆกัน แล้วเพื่อนก็เก็บขอบให้ดี ขอบที่มันแบบ เบี้ยวๆเอียงๆเนี่ยเพื่อนก็เก็บซะเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆดู นี่เราก็ได้สองอันละ เพื่อนตัดให้ได้สี่อันนะครับจากนั้นเราก็ทำความสะอาดทุกชิ้นเลยนะ เพื่อนทำความสะอาด ให้มันแห้งๆทุกชิ้นเลยครบตามจำนวน ขาที่เราจะใช้แล้วเพื่อนก็หมุนตรงนี้ให้มันแน่น นี่หมุนให้มันแน่น นี่หมุนเข้าไป หมุนให้แน่นทุกอันเนาะ เสร็จแล้วเพื่อนก็เอาไอ้ ไอ้ผงไล่มดเนี่ย เอามา เอามาทารอบๆนี้ทาเข้าไป เสร็จเพื่อนก็ใช้มือหรือถุงมือก็ได้นะ ใช้ถุงมือก็ได้แต่ลุงตุ้ย ถนัดแบบนี้ละเพราะว่าไม่ได้เตรียมมานะเพื่อนๆดู เราก็ ใส่ตรงนี้เข้าไป เนี่ยใส่เข้าไปที่ ใส่เข้าไปในฝามันแล้วเพื่อนก็ เอามือเนี่ย เนี่ยนะเพื่อนต้องระวังอย่าเผลอ เอาไปจับตาจับอะไรนะเพื่อนต้องทาแบบ ระมัดระวังแล้วก็ทำเสร็จเพื่อนก็ไปล้างมือเลยนะ <laughs> เนี่ยเพื่อนทาไปให้รอบให้มันแบบ เพราะผงนี่มันจะอยู่นาน มันไม่มีใครไปยุ่งไปเกี่ยวมันนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นานเพื่อนก็ทำเงี้ย นี่เราก็ได้ละหนึ่งอัน นี่ แบบนี้นะเพื่อนๆแล้วเพื่อนก็ทำให้จนครบ ทำจนครบสี่อันเลยนะถ้าแต่ด้านใน ให้มันทั่วนี่เพื่อนทำให้มันทั่ว แต่ถ้าเพื่อนจะให้ปลอดภัยดีๆเพื่อนๆก็ใส่ถุงมือก็ได้เนาะ ใส่ถุงมือแต่ถ้าเพื่อนมีความระมัดระวัง ว่ารอบคอบพอ เนี่ยเพื่อนก็ไปล้างมือทำเสร็จก็ล้างมือเลยนะ อย่างน้อยมันตรงนี้ที่มันเกาะที่นิ้วเราตรงนี้มันก็จะออกไปก่อน อ้าว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนที่เราจะยก จะยกขาโต๊ะใส่ นะเพื่อนๆ เอาขาโต๊ะใส่ทีละขาอ่าแม่แรงที่ยกรถเนี่ยเอามาวาง แล้วก็ หาตัวที่จะหนุน ให้ ให้คานตัวเนี้ย คานตู้คานโต๊ะตัวนี้มันสูงขึ้น หลังจากนั้นละ หลังจากนั้นเราก็หมุนขึ้นไปเรื่อยๆเห็นนะเพื่อนๆดูนะ แล้วก็หมุนขึ้นไป หมุนยกขึ้นไป เพื่อนก็อาจจะใช้ครีมหรือใช้ควงอะไรก็ได้ ที่มันจะทำให้เราหมุนได้ง่ายๆเพื่อนก็หมุนขึ้นไป นะมันยกขึ้นไปอย่างนี้นะแล้วเพื่อนก็ใส่ขานี้เข้าไปเห็นไหมเพื่อน พอเราวางให้ดีเล็งให้ดีแล้วเพื่อนก็ปลดแม่แรงที่ยกนี่ออก เห็นไหมเพื่อน <laughs> ง่ายได้ไหม นั่น อ่านี่ก็เป็นอันเสร็จ ขาหนึ่ง เพื่อนๆก็ทำอย่างเงี้ยทั้งหมดอ่ะ จนครบเลยนะเห็นไหม ทั้งสี่ขานู่นข้างใน นี่ข้างในเสร็จใช่ไหม แล้วก็นี่ตรงนี้ แล้วก็ขานี้คลิปนี้ก็ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเล็กๆน้อยๆเราก็แบ่งปันกันนะเผื่อเพื่อนจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ นะครับ อย่างน้อยมดก็ไม่ขึ้นมารบกวนให้เราต้องรำคาญ เวลานั่งทาน กาแฟหรือของหวาน <laughs> ลุงตุ้ยก็มีความสุขนะที่แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ทำกันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วคลิปหน้า ลุงตุ้ยจะนำเสนอเรื่องอะไรเพื่อนๆก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงตุ้ยพาทำด้วยนะ ลุงตุ้ยก็ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตุ้ยด้วย แล้วก็ลุงตุ้ยก็ขอบคุณ สำหรับ มิตรภาพที่ดีนะสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆมีความสุขและใช้ประโยชน์ได้ เล็กๆน้อยๆเราก็แบ่งปันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ